บอสนกก็เลยได้เดือดอีหลีสำหรับพวกบ่มีสมองค่ะพี่น้อง
ค่ะ อืม
ก็คือแบบว่าแล้วมันต้องเป็นดราม่าบ่ดราม่าก็คือบ่แล้วเนาะพวกเจ้านี่เนาะโอ้ทุกคนก็เลยได้ออกมาบอกอีกซ้ำว่าแต่บอกไปยกๆนะคะว่าแบบสำหรับเรื่องที่ว่ามีประเด็นที่ว่ากลิ่นอายดราม่าหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สำหรับที่ว่าอาอายอ่ะไม่ได้ขึ้น
อืม
คู่กับบอสนก
บอส ใช
ในช่วงไลฟ์ช่วงที่2ที่เพิ่นมาโพสต์มื้อเช้าว่าแบบขอโทษหลายๆ
่ อา
สำหรับประเด็นนี้
อืม
ที่ว่าให้เปลี่ยนสคริปต์ให้ยานุขึ้นไปแทน
ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็ใครไม่พอใจเนาะ ก็ยินดีคืนตังค์ ทักมาเลยค่ะ
แม่น
อา
ทักไปเลยอันนี้ก็ถือว่าคนก็มาวิพากษ์วิจารณ์หลายให้กันสำหรับกระแสของโพสต์นี้เพราะว่า
ค่ะ อืม
มันมีคนบ่พอใจสำหรับการเปลี่ยนสคริปต์การแสดงที่ว่าให้นี่แหละขึ้นมานำกันเนี่ยแหละพี่น้อง
ค่ะ อืม แล้วก็บังเอิญพี่น้องคะ ล่าสุดก็คือวังหันเลย
แม่น
บอสนูได้ออกมาโพสต์เดือดพี่น้องคะ ถึงเรื่องราวที่ว่าเป็นดราม่ามาตั้งแต่เช้า ยังไงสาวเนย
ก็ขึ้นแบบถือว่าเป็นดราม่าเลยแหละเพราะว่าเพิ่นก็ว่าดราม่าแบบซุ่มมักดราม่านะคะซุ่มบ่มีสมอง
ค่ะ อืม อืม
สำหรับเรื่องนี้เพราะว่าคือสิจบแต่โพสต์นั่นแล้วก็ยังบ่จบอ่ะ
ค่ะ
จนบอสหนูต้องออกมาโพสต์บอกว่าสิบ่ขึ้นแล้ว
อืม
เป็นหยังเอาคือจังบ่ขึ้นกับหลาน
อืม ค่ะ
เพิ่นโพสต์ว่าอีสานั่นก็คือยายสาที่เป็นตลก
อืม ยายสาที่ แม่น ที่เพิ่นก็คอยดูแลน้องอยู่ข้างหลังนั่นเอง
กูกับมึง
อืม
กับเอกน่าจะเป็นพระเอกเอกวิรศักดิ์นะคะบ่ต้องคืนช่วงอายเด้อต่อไปนี่เพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ เออ
ให้หลานคืนคนเดียว
อืม
กูเบื่อเอาแต่ไผสิเบิ่งโอเคบ่พวกมึงเพิ่นว่าจังซี่กูสินอนเสียเวลาจังเพิ่นว่าจังซี่
อืม อืม
ขึ้นไปให้คนด่ามาบ่มีสมองนี่
อืม
ขึ้นไปให้คนด่ามาใครจะอยากขึ้นไปล่ะเสียเวลาหลับเวลานอน
แม่นบ่ล่ะ เออ แล้วคือยังไงทีนี้
ต่อโดยคอมเมนต์ค่ะก็คือขออนุญาตนะคะเป็นคำที่บ่ค่อยสุภาพปานใด
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นศูนย์บอสหนูเพิ่นก็มาคอมเมนต์ต่อแหละค่ะพี่น้อง
ค่ะ
สำหรับประเด็นนี้เอิ้นได้ว่าน่าจะเดือดบ่ทันเซาสำหรับคอมเมนต์เพิ่นบอกว่า
อืม แม่น ค่ะ
ให้มันมีมักดราม่า
อืม
ให้มีมันมักดราม่าก็คือมีดราม่านั่นแหละคนมันชอบดราม่า
อืม อืม ค่ะ
ขึ้นมาเบิ่งหลานเอาอีผากจ๋อจุดๆ
อืม
อีผากจ๋อจุดๆๆมันนี่เพิ่นว่าจังซี่
อืม
พี่น้องแล้วก็คอมเมนต์ต่อไป
อืม
มือมีบ้างบ่มีบ้างมันสิเป็นหยังหลายบ่เพลงครูพ่อกับลูกนี่เขาเป็นพ่อกับลูกบ่แม่นคู่จิ้น
อืม เออ
มึงสิหยังมากมาย
เออ
อีห่าหีควายตู้กูศูนย์
เออ เออ
เดี๋ยวสิแปลคอมเมนต์ให้พี่น้องบ่อยากอ่านตรงปานใด
อืม
นี่คือคอมเมนต์ของบอสนุ
ค่ะ
เป็นจังไดเจ้าเดือดบ่คำพ้อย
ก็คือโอ้โฮพี่น้องคะ แค่ได้อ่าน แค่ได้ฟังที่สาวเนยอ่านก็คือ โอ๊ย เดือดแรง อาจจะมีคำรุนแรงบ้าง
แม่น
แต่มันก็สมเหตุบ่ คนมันสูนสิมาเว้าอ่อนช้อยอ่อนหวานจั่งซี้บ่ ก็เข้าใจบอสนุในการ
เข้าใจ แล้วก็เข้าใจนะว่าเราเป็นคนตรงๆเราเป็นคนที่แบบ
ค่ะ อืม
คือจั่งว่านั่นล่ะพี่น้องรู้จักเลาคันผู้ใดแบบนั่นแหละเลาเป็นคนเว้าจั่งซี้อยู่แล้ว
อืม แม่น
แฮ่งสูนบัดนี้แฮ่งแบบบอกเลยว่าข้อยมักข้อยมักอีหลีข้อยมักหลาย
อืม
ฟาดเลยเด้อค่ะบอสนุคันเจอแบบนี้
ค่ะ แม่น เพราะว่ามันมีเยอะ ถ้าจะมาบอกทีละคนมันก็ไม่ได้ต้องโพสต์จั่งซี้เลย
ไม่ได้มัน ต้องโพสต์
อืม
FC เป็นแสนเป็นหมื่นสิไปนั่งไล่เว้าให้เทื่อละคนฟังก็บ่แม่นเพราะบางคนเขาไม่เข้าใจจุดจุดนี้จริงๆเขาแบบเหมือนเขาจะเข้าใจแต่เขาก็ไม่เข้าใจ
ค่ะ แม่น ค่ะ อืม
ว่าแบบอาอายกับพ่ออะไม่จำเป็นต้องขึ้นเหมือนกันขึ้นพร้อมกันตลอดคือว่าแหละเนาะเป็นพ่อลูกบ่แม่นคู่จิ้น
อา ค่ะ แม่น อันนี้คือบอสนุเว้าถูกก็คือว่า ก็นี่แหละก็เป็นพ่อลูกกัน เป็นพ่อลูก
อืม
เป็นพ่อบุญธรรม
อืม
ไม่ใช่คู่จิ้นที่ต้องมาขึ้นด้วยกันตลอด อาจจะมีบ้างบางครั้งที่
แม่น
ขึ้นไปร้องนำกันแล้วมีคนรักคนแพงคนอันนี้ก็เข้าใจ
แม่น
แต่ก็มันจะมีบางครั้งว่า เออ ก็ต้องเผื่อใจไว้บ้างที่บางครั้งเพิ่นบ่ได้ขึ้นไปนำกันน่ะค่ะพี่น้อง
เออคือจั่งนี่ล่ะล่าสุดที่ว่าน้องอะไปรถแห่มายามวันแล้วบัดนี้เมื่อย
อืม ค่ะ
ก็เลยบ่ขึ้น
อืม
เนี่ยก็เป็นสมเหตุสมผลบ่แม่นว่าอยู่ดีดีว่าเอ้ยขี้เกียจขึ้นน่ะไม่อยากขึ้นมันก็บ่แม่น
อืมแม่น
อืม
มันอาจจะมีแค่แบบสถานการณ์ที่ ยังไงล่ะ ปรับเปลี่ยนบ่ทันจั่งซี้นะพี่น้องคะ
แม่น
ก็ต้องเข้าใจในเรื่องนี้
แล้วก็อยากให้อันนี้คือจริงจังค่ะพี่น้องอยากให้เห็นใจ
เออ ค่ะ
ทางบอสนุทางยายสาทางพระเอกเอกเนาะ
อืม ค่ะ แม่น ให้เข้าใจเรื่องนี้ว่า
อืมเพิ่นสิรู้สึกจั่งใด
มันก็ เออ ถ้าได้มาเห็นแนวนี้เพิ่นสิรู้สึกจั่งใดในเรื่องราวที่เป็นดราม่ากันอยู่ซุมื้อนี้
เออ เออ ข้อยขึ้นไปแล้วแบบเอ้ยไม่อยากดูบอสนุไม่อยากดูยายสาขึ้นกับอาอายเลยอยากดูแค่บอสนกแบบเนี้ย
เออ อืม อยากดูแค่บอสนกกับอ๊ะอาย
อืม
2 คนบนเวที
แม่นข้อยข้อยก็เสียความรู้สึก
อืม
มันเป็นหน้าที่เพิ่นก็ต้องขึ้นมา
ค่ะ
แม่นแล้วจนเพิ่นออกมาโพสต์ว่าแบบ
อืม
ข้อยอิหยังกูบ่ขึ้นแล้วประมาณเนี้ย
เออ ให้หลานขึ้นผู้เดียวเลย
เออ
แล้วก็มีบางแบบรู้สึกว่าบอสเว้าไปว่า เออ ให้หลานขึ้นผู้เดียว แต่ที่จริงก็ไม่ได้ขึ้นคนเดียวหรอก
อืม
มันก็มีสถานการณ์แบบก็ต้องคอย
ยากอีกล่ะขึ้นผู้เดียวน่ะ
เออ แฮ่งสิโอ๊ย พี่น้อง
เออ เด็กน้อยคือบ่มาดูแลบ่ให้มาเบิ่งยากไปอีก
เออ ถ้าคนดึงแขนดึงมือไปไผสิเบิ่ง
แม่น
นี่แหละ อันนี้คือเป็นประเด็นอีกนะ เป็นประเด็นหนึ่งแล้ว
เออ
แล้วคือแบบ แล้วคนก็ว่าไม่ได้นะคะย่านุ ใครจะช่วยน้องเก็บเงินล่ะ
เออ
ใครจะช่วยน้องเวลามี FC ดึงแขนล่ะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ
เนี่ย
แต่เพิ่นก็บอกคือว่าความสูนแหละเนาะ ความสูนว่าเออประชดเว้าประชดว่าเนี่ยให้ขึ้นไปผู้เดียวเลย
ศูนย์เพิ่นประชด ค่ะ แม่น
แต่ความจริงก็ขึ้นไปเหมือนเดิมนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าหลายคนก็แบบไม่ได้นะคะย่านุอย่าทำอย่างนั้นเด็ดขาดเลยนะ
บ่ได้บ่ได้แบบบางคนแบบชอบที่ขึ้นกับหลานแบบเพิ่นก็เป็นคนตลกเนาะแบบว่ายามเว้านำหยอกกันกับหลาน
ค่ะ อืม ค่ะ
หลายคนก็มักแต่ว่าก็มีหลายคนที่บ่มัก
แม่นนี่คอมเมนต์นี่คือแบบเพิ่นก็
ค่ะ อืม
ชอบยานุเลย ยานุเลยเพิ่นบอกว่าบ่ได้เด้อจ้ะยานุหมู่เจ้าตัวคือสีสันของเสียงวิหค
อืม
อย่ามาเว้าแนวนี้เด้อเพิ่นว่ารอเบิ่งหมู่เจ้าขึ้นกับหลานคือการเปลี่ยนบรรยากาศในการไปฟัง
แม่น
คือกับแบบว่าบอสนุขึ้น พี่เอกยายสาคือแบบเหมือนกับเป็นสีสันในวงในการแบบพักเบรกเนาะ
อืม แม่นให้คนได้หัวได้ม่วนแหน่
แมน ค่ะ
เออ
โอ้โหนี่แหละบ่มีหมู่เจ้ามันสิม่วนได้จั่งใดเพิ่นก็ให้กำลังใจก็นี่แหละก็ต้องยังไงล่ะ
อยากให้เข้าใจนะคะเพราะว่านี่เราเอามาเว้า
ค่ะ อืม
แฮ่งเห็นแฮ่งแบบโอ้
อืมชอบค่ะเวลาที่ย่าเล่นกับหลานนี่แหละค่ะพี่น้องขา
ฉันว่าคนก็มักนั่นแหละแต่มันก็มีคนที่บ่มักที่มาเว้า
อืม แม นๆ
เอาง่ายๆซะเป็นทุกคนนะคะพี่น้อง
อืม
แม่นคนสิมักจะเป็น10 20คนคันมีคนมาเว้าให้เจ้าจักคนสองคนนี่เจ้าก็รู้สึกบ่ดีเลยเดะ
อืม แม่น
เออ
แต่ส่วนมากซ่าอ่านเมนเบิงเซาเนย
อืม ค่ะ
FC เพิ่นจะเข้าใจแบบตรงเลยพี่น้องคะเข้าใจตรงเลยว่าทำไมย่านุพูดอย่างนั้นทำไมไม่ขึ้นกับหลานอย่านะคะอย่าทำอย่างนั้นคะคือแบบเพิ่นเข้าใจแบบตรงจุดเลยหั้นนะว่าเออแบบเนี่ยไม่ขึ้นกับน้องแน่นอนเลยประมาณเนี้ย
เออ อืม เออเพิ่นก็บ่อยากให้เออ เพิ่นก็บ่อยากให้เป็นแบบนั้นเพราะว่าก็เข้าใจอยู่แหละว่าโพสต์ด้วยความโมโหหรือว่าหลายๆความนะคะแต่ว่า
อืม ค่ะ อืม
FC หลายๆคนก็อยากให้ขึ้นเป็นสีสัน
ค่ะ
แล้วมันก็เป็นไปบ่ได้นะคะที่ย่านุสิปล่อยให้น้องขึ้นผู้เดียวที่ยายสาสิปล่อยให้น้องขึ้นผู้เดียว
แม่น อืม
น้องมือน้อยๆเก็บเงินก็บ่ได้
พี่น้องคะอย่าวางสันจั่งซี้ขนาดขึ้นไปกับเทิงยานูเทิงพี่เอกยายสาหรือบอสน้องก็ยังถูกดึงพี่น้องนับประสาอะไรกับขึ้นไปคนเดียว
ยายสา ขึ้นผู้เดียวมือหนึ่งถือไมค์มือหนึ่งถือเงินด่วน
เออ
<laughs> ลงหน้าเวทีเลยพี่น้อง
ค่ะ อืม มี FC ท่านหนึ่งเพิ่นแชร์ไปในกลุ่ม
เออ อ๋อเพิ่นแชร์
กลุ่มคนรักบอสนุหมอลำเสียงหกเพิ่นบอกว่าเขาดูแลหลานเขาก็ดีแล้วนะครับจะไปยากนำทุกแนวบ่ได้เด้อ FC บางคนบางคนบางกลุ่มก็ได้
อืม
เพลงคู่พ่อลูกก็มีบ้างบ่มีบ้างจะเป็นไรไปล่ะเข้าใจอยู่หรอกว่าพ่อลูกคู่นี้อยากเห็นเพลงร้องคู่กันโมเมนต์น่ารักน่ารักอยากให้บอสนุบอสนกดูแลลูกเองแต่ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าบางเวทีเบื้องหลังนะมันสิยุ่งหรือว่ามันสิแบบ
แม่น
หรือคุยงานเฮ็ดธุระมันก็เราบ่สามารถรับรู้ได้พี่น้องคะจะเอามาดั่งใจตัวเองทุกเรื่องไม่ได้นะคะ FC
เว้าถูกใจข้อยแรง
อืมแม่น
เจ้าสิเอาแต่ใจเจ้าผู้เดียวบ่ได้เพราะว่าหลังเวทีเราบ่รู้นำเพิ่นนะคะว่าเพิ่นยากอิหยังอยู่เพิ่นแล่นเฮ็ดหยังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
เออ
เออก็จริงพ่อลูกมันก็ต้องมีแบบร้องคู่กันบ้างไม่คู่กันบ้างมันจะเป็นอะไรล่ะ
จริง อืม
อย่ายากเพิ่นว่าพี่น้องคะอันนี้ก็คือจริงๆอืม
จริง เป็นตานั่นย่านุเป็นตาอั่นพ่อใหญ่บอสนุเลาออกมาเว้าอยู่ดอก
แม่นค่ะต้องเห็นใจน้องด้วยนะคะเห็นใจบอสด้วยนะคะในเรื่องราวนี้พี่น้อง
ก็สิสูนเติบหั้นตั่ว
ล่าสุดก็คือคอมเมนต์สิ600แตกแล้วแล้วคือการกดไลค์คือจะเกือบหมื่นแล้วพี่น้องคะครึ่งหมื่นแล้วคือ5,000สิ6,000แล้ว
อืม
โอ้โฮแค่
ตกใจตั่วเนาะคันแม่นข้อยเป็น FC ข้อยก็ตกใจอยู่เดะว่าโพดว่าแบบอีสามึงกับกูกับอิหยัง
เออ เออ
กับเอก
อืม
บ่ต้องขึ้น
อืม
เออบ่ขึ้นกับหลานให้หลานขึ้นผู้เดียวไปเลยไผบอก
อืม
FC มันยากมันอยากดราม่าน่ะนะ
อื
เออ
อืม
ตกใจ ตอนแรกก็ตกใจ
ค่ะ
พออ่านดีๆก็เออ มันอาจจะมาเป็นเรื่องราวเดียวกันกับเมื่อเช้าที่โพสต์
เมื่อเช้าใช่
เออ
เมื่อเช้าที่โพสต์คนสนใจก็เยอะ
แม่นแต่ว่าคนงง
สำหรับเรื่องนี้ อืม
เนี่ยยังงง สาวเนยยอมรับสาวเนยงงว่าแบบอิหยังคือว่าจั่งซั้น
อืม
บัดนี้เข้าใจแล้วว่ามีคนดราม่า
ค่ะ
ค่ะ
ถึงเรื่องราวที่แบบว่า อยากให้ FC เข้าใจบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นพ่อลูกกันไม่ใช่คู่จิ้นกัน
เอ
ในเรื่องราวนี้นั่นแหละมันก็สิมีลางมื้อดอกขึ้นนำกันก็ท่าเบิ่งไผอยากเบิ่งอีกก็เบิ่งไปในคลิปน่ะในคลิปพ่อลูกร้องเพลงคู่กันหลายหลายพี่น้องคะ
อ อดเอา แม่นนำแอปนั้นแอปนี้
เออแม่นนั่นแหละก็ไปหาเบิ่งเอาลางมื้อที่เพิ่นบ่ได้ขึ้นเนาะอืม
เออฝากไว้นำ เป็นกำลังใจให้ทางบอสนุแล้วก็นี่แหละยายสาแล้วก็พี่เอกนะคะ
ค่ะ อืม ถึงเรื่องราวที่ว่าดราม่าแบบอิหยัง
คือ
<laughs> นั่นแหละพี่น้องคะ
ก็บ่เชิงว่าดราม่าแรงดอก แต่บอสนุว่าไผมันมักดราม่าให้มันดราม่าไปเออ
อืม อืม
มักหลายดราม่านั่นนะ
ค่ะ เป็นไดล่ะสมใจคักพี่น้อง นี่แหละสำหรับมื้อนี้ก็มีข่าวข่าวหมอลองหมอลำมาเว้าสู่พี่น้องฟังเพียงส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องสองสาวไว้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
เออ ค่ะ สาวเนยกับคำพ้อยค่ะพี่น้อง
ค่ะ เพื่อสิมาอัปเดตข่าวข่าวหมอลำของวงเสียงวิหคให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันสำหรับมื้อนี้ขอลาเพียงส่ำนี้พี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ค่ะ